ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว Roblox กันทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง raid กันนะครับ ก็เป็น raid ที่มีชื่อว่า Sun Raid นะครับ ก็จะพาไปเก็บต่างหูของทันจิโร่นั่นเอง ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะเอาเซตนี้ไปเล่นนะครับ ก็เป็นเซตที่ผมใช้เก็บต่างหูของทันจิโร่นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเมลดัสนะครับ เอาไปเพื่อ buff เงินนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าทันจิโร่หรือว่าชาโดก็สามารถใส่ไปได้เหมือนกันนะ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นไอเซนเจ็ดดาวนะครับ เลเวลหนึ่งเจ็ดห้านะครับ ก็จะใส่ออฟใหม่ไว้นะครับ บวก damage นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มระยะนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเงินนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวต่อไปก็จะเป็นแอตตานะครับ เลเวลหนึ่งเจ็ดห้านะครับ ก็จะใส่ออฟไฟไว้เลยนะครับ บวก damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นหนวดดำนะครับ เลเวลหนึ่งเจ็ดห้านะครับ ก็จะใส่ออฟของเจ้าตัวไว้เลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น ไอ นะครับ ก็เลเวลหนึ่งเจ็ดห้านะครับ ผมก็จะใส่ออฟลดเงินนะครับ หนึ่งร้อยไป แล้วก็จะเป็นตัว buff ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวปั๊มเงินด้วยนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ ไปแทนบุ๊กกับบูม่านะครับ ก็สามารถใช้แทนได้เลยนะครับ โอเคเนาะ ก็สามารถใช้แทนได้แบบดีมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าดีจริงไหมนะ โอเค ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นสปีดวากอนนะครับ เลเวลหนึ่งเจ็ดห้านะครับ ก็ใส่ออฟลดเงินนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเรื่องของออฟเนี่ย ออฟไอกับออฟไอเซนนะครับ สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้นะครับ ไอก็สามารถใช้ออฟ ลดเงินได้เหมือนกันนะครับ ก็คือออฟลุงนะครับ ที่ไอเซนใส่นะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ หรือว่าไอเซนก็ใส่ออฟระยะหรือว่าออฟอื่นได้เหมือนกันนะครับ ก็มีค่าเท่ากันนะ ขอแค่ปั๊มเงินนะครับ ให้สองตัวนี้นะครับ อัพตันขั้นที่เอ่อก็คือ wave ที่สิบสี่นะครับ ก็คือให้อัพ ให้อัพสองตัวนี้นะครับ ให้ขั้นตันหรือว่าตันขั้น Max Story เนี่ย ก็คือก่อน wave ที่สิบสี่ หรือว่า wave ที่สิบสี่ นั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเค พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ อ่า Sun Raid นะครับผม โอเค สตาร์ท โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ อย่างแรกเลยผมก็จะวาง Speed Wagon ก่อนเลยนะครับ โอเค เราก็จะเล่นกันแบบ normal นะ แล้วก็ เปิด auto skip ไปด้วยนะครับ ช่วงแรกนะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม โอเค พอขึ้น wave ที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับผม ผมก็จะอัพ Speed Wagon นะครับ ก่อนขึ้น wave ที่สองนะครับ อ่า หนึ่งขั้นนะครับ โอเค อัพไปเลยนะครับ แล้วพอขึ้น wave ที่สองเนี่ยก็จะอัพ Speed Wagon นะครับหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็จะอัพ Speed Wagon นะครับอีกหนึ่งขั้นนะครับผมก่อนขึ้น wave ที่สามนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรากดคูณสองไว้เนี่ยก็เดี๋ยวรอกดคูณหนึ่งนะครับ เพราะว่ามอนใกล้เข้าบ้านเราแล้วนะ เพราะว่าจะมีเงินเด้งขึ้นมานะครับ โอเค อัพไปเลยนะครับ ก่อนขึ้น wave ที่สามพอขึ้น wave ที่สามนะครับ เงินก็จะมีนะครับ เราก็จะวางแอตตาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ทำการปิด auto skip นะครับ แล้วก็ ปรับแอตตานะครับเป็นโคเซนนะครับ เราจะวางแอตตากันทั้งหมดเนี่ยสามตัวนะครับผมสามตัวนะ วางไปเลยนะครับ แล้วก็ปรับเป็นโคเซนให้หมดเลยนะครับ ช่วงนี้ก็กดคูณสองคูณสามได้เลยนะครับ โอเค เพื่อรอเงินนะครับ ก็เดี๋ยวลองวางแอตตานะครับผม อีกหนึ่งตัวนะครับผม ช่วยกันบ้านนะครับ โอเค โอเค วางได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับเป็นโคเซนนะ โอเค แล้วที่เหลือเนี่ย ผมก็จะมาอัพ Speed Wagon นั่นเอง โอเค อัพไปเลยนะครับ เราจะอัพ Speed Wagon กันสี่ขั้นนะครับผม wave ที่สามนะ หนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองเงินนะครับ สองขั้นสามขั้นนะครับ พอเราอัพขั้นที่สี่นะครับ เราก็จะวางไอต่อได้เลยนะครับ ก็คือก่อนขึ้น wave ที่สี่ครับ มันจะมีเงินเด้งอยู่นะ โอเค ก็เดี๋ยวรอมอนเซตนี้เสร็จนะครับ ก็ได้อัพแล้วนะครับ ก็คือมอนเซตนี้ตุยนะครับ ก็สามารถอัพ Speed Wagon ได้อีกหนึ่งขั้นนะครับ โอเค เราก็ทำการถือไอรอเลยครับผม เพราะว่าจะทำการเด้ง wave เนาะ โอเค ก่อนเด้ง wave มันจะมีเงินอยู่สี่ร้อยนะครับ ก็นั่นแหละครับ วางไอไปได้เลยนะครับ พอขึ้น wave ที่สี่นะครับ ก็จะ อัพ Speed Wagon ครับหนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ โอเค ถ้าตามปกติเนี่ยเราสามารถเล่นคูณสองคูณสามได้เลยนะ แต่ว่าผมจะ บางทีก็กดคูณสองบ้างคูณสามบ้างนะ เพราะว่าพูดไม่ทันนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อัพ Speed Wagon ไปสองขั้นนะครับ แล้วก็มาอัพไอนะครับสองขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ โอเค ไอเนี่ยเรา buff ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ auto buff ได้เลย เขาก็จะวนเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนกับวาง book สี่ตัว buff วนไปเลยนะครับ โอเค แต่ว่าไอเนี่ยวางแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ auto ไปได้เลยเนาะ เขาก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ โอเค พออัพ Speed Wagon นะครับสองขั้น อัพไอสองขั้น แล้วก็ next wave ได้เลยครับ แล้วก็จะขึ้น wave ที่ห้านะครับ ก็จะอัพ Speed Wagon ครับหนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ แล้วก็อัพไอนะครับหนึ่งขั้นนะครับผม สองขั้นนะครับ เดี๋ยวรอเงินนะ ก็คือรอ next wave นั่นเอง ก็เดี๋ยวรอนะฮะ โอเคคูณสองก็ได้นะครับ เพื่อช่วยเร่งนะครับ โอเค อัพไอไปนะครับสองขั้นแล้วก็ทำการ next wave ได้เลยนะครับ แล้วก็พอขึ้น wave ที่หกนะครับ ก็อัพ speed อุปกรณ์นะครับหนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ แล้วก็อัพไอนะครับหนึ่งขั้นนะครับผมสองขั้นนะครับผมก็เดี๋ยวรอนะ อัพไอสองขั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอแชร์ได้เงินนะครับผม สักหน่อยหนึ่งนะโอเค ก็เดี๋ยวจะ next wave นะครับ แล้วก็จะมีเงินเด้งขึ้นมานะครับโอเคอัพไอไปนะครับ สองขั้น แล้วพอ wave ที่เจ็ดนะครับ ก็จะอัพ speed อุปกรณ์ครับหนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ แล้วก็จะมาอัพไอขั้นหนึ่งนะครับ เราจะไปวางตัวกันอีกทีก็ wave ที่แปดนะ wave ถัดไปนั่นเอง ก็เดี๋ยวรออัพไอนะครับผม แล้วก็รอ next wave ด้วยนะครับ อัพไอขั้นหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอก่อนนะ โอเค ก็รอเคลียร์มอนด้วยนะครับ โอเค กดไปเลยนะครับ อัพไปเลยนะครับ แล้วก็กดคูณหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการวางไอเซนนะ แล้วก็ทำการอัพ max อ่าขั้น story นะครับ แล้วก็ย้อนไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็รอนะ อัพไอเซนหนึ่งตัวนะครับ wave ที่แปด แล้วผมก็จะมาวางแอตตานะครับ ตรงนี้สองตัวนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับสองตัว เอาง่ายก็ดูวงไอครับ วงไอถึงแค่ไหนก็วางตรงนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วผมก็จะมาวางแอตตานะครับ ตรงนี้สองตัว ปึ๊บ ดูเหมือนจะวางไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ผมก็จะขาย ขายก่อนนะหนึ่งตัว โอเค แล้วก็มาวางนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ ตัวที่แปดนะครับ ผมก็จะ อัพ speed อุปกรณ์นะครับหนึ่งขั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับ เคลียร์ wave เนาะ แอตตาเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าผมวางไปแค่กี่ตัวสองสี่หกแปดโอเคแปดตัวครบ คือบางตามันแอตตามัน bug นะมันมันเข้าไปอยู่ในแบบซากตึกอะ่ะผมก็เลยวางได้เจ็ดตัว ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปวางได้ยังไง ก็อัพ speed อุปกรณ์ไปนะครับหนึ่งขั้นนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวรอ next wave เลยนะครับ เราจะ next wave กันไปถึงตอนที่ wave ที่ wave ที่สิบสี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิด auto skip ได้เลยนะครับ โอเค ก็ next wave ได้เลยนะครับ wave ที่เก้านะครับ ก็จะ up speed ก่อนครับหนึ่งขั้น โอเค แล้วก็ทำการ up ไอนะครับหนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอ next wave ต่อนะครับ โอเค next wave ไปได้เลยนะครับ wave ที่สิบนะครับ ก็จะ up speed ก่อนครับหนึ่งขั้นนะครับผม แล้วก็ up ไอนะครับผมหนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ เดี๋ยวหนวดดำเนี่ย เราจะไปวางกัน wave ที่สิบสองนะครับ โอเค next wave ได้เลยนะครับ wave ที่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะ up speed ก่อนครับหนึ่งขั้นนะครับผมสองขั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอ next wave ต่อได้เลยนะครับ โอเค โอเค next wave ได้แล้วนะครับ ก็ next ได้เลยนะครับ wave ที่สิบสองนะครับ ก็จะ up speed ก่อนครับหนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ เราก็ไม่สามารถ up ไอได้นะครับ เราก็จะไปวางหนวดดำเลยนะ wave ที่สิบสองนะครับ เพราะว่ามีเงินเหลือนั่นเอง โอเค วางไปเลยนะครับผมทางละสองตัวนะครับ โอเค ก็จะมีช่วงเว็บแปดนะครับ ก็คือเราต้องไวนิดนึงนะครับ โอเค เราก็จะ next wave ได้เลยนะครับ wave ที่สิบสามนะครับ ก็จะ up speed ก่อนครับหนึ่งขั้นนะครับ ก็ตันแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย ก็จะมาลงกับ ไอ เลยนะครับหนึ่งขั้นสองขั้นนะครับสามขั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอ next wave ต่อนะ โอเค next wave ได้เลยนะครับ wave ที่สิบสี่ก็จะ up ไอ นะครับผมหนึ่งขั้นสองขั้นก็พอแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้น Max Story นะครับผมขั้นที่สิบหกนั่นเองนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยผมก็จะมาลงให้กับแอตตานะครับผม โอเค อัพไปเลยนะครับ โอเค อัพไปเลยนะ ผมจะอัพไปเลยนะครับ ฝั่งละสองตัว ก็เดี๋ยวจะขายอัตตานะครับ ข้างหลังทิ้งนะครับ ก็ next wave ได้เลยนะครับ เราจะเปิด auto skip ไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ทำการ next wave นะครับ แล้วก็วางไอเซนไปได้เลยนะครับ อัพขั้น max story นะครับ วางไอเซนไปเลยนะหกตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค แล้วก็อัพไปได้เลยนะครับ ทุกตัวนะครับ ขั้น max story นะ ตัวละสี่ขั้นนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็จะมารออัพไอเซนตัวนี้นะครับ ขั้น max นะครับผม ก็อัพไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับ การวางตัวนะครับ อาจจะมีหนักในช่วง wave ที่แปดนะครับ wave เดียวเลย เพราะว่าเราต้องวางไอเซนนะครับ ขั้น max story นะครับ แต่ว่าที่ผมเล่นเนี่ยมันอาจจะอาจหลุดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้พูดนะ โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเล่นเนี่ยก็ไม่น่าหลุดนะครับ เพราะว่าปกติผมวางผมก็ไม่ได้ย้อนนะ แต่ว่าผมต้องมานั่งย้อนนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลาไปหน่อยนึง เพราะว่าต้องอธิบายนั่นเอง โอเค wave ที่สิบเก้านะครับ ก็จะไปเซ็น ขั้น Max Story นะ ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเงินยังเหลืออยู่อีกตั้งแสนนึงเลยนะครับ ก็ถือว่ารวยมากเลยนะครับเนี่ย อัพแอตตาตันตั้งหกตัวนะครับ แล้วก็อัพไปเซ็นขั้น Max Story ตั้งหกตัว ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เอามาแทนได้เลยนะครับ ไม่รู้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าโอเค สามารถใช้แทนได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลืมกดคูณสามนะต้องขออภัยด้วยนะ มัวแต่พูดนะผมมัวแต่โม <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวรอบอสนะครับ รอเคลียร์มอนให้เสร็จนะครับแล้วก็ รอบอสได้เลย ไอก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะวงเขากว้างด้วยเนาะ ก็ดู <laughs> ดูสิครับวง buff เขาแบบทั้ง map เลยอะ เกือบนะ เกือบทั้ง map นะ แล้วก็ปั๊มเงินด้วยเนาะ โอเค ถ้าจะ buff ขั้นที่เอ่อ buff สองร้อยห้าสิบก็น่าจะเป็นขั้นที่เจ็ดนะครับ หรือว่าขั้นที่หกเนี่ยนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ buff สองร้อยห้าสิบนะ โอเค ก็เดี๋ยวรอบอสเข้าวงนะครับ ก็ใส่โคนได้เลยนะครับ โอเค ดู ดูแม่นางเขาเต้น เต้นโคตรเร็ว ทำไมไอเต้นเร็วขนาดนี้เนี่ย เออ เร็วจริงนะครับ ไม่โม้นะครับ ไม่โม้ โอเค ก็เดี๋ยวรอดูนะครับผม โอเคฮะ บอสก็ เกือบตุย โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเล่นนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับ ให้กับสาย solo player นะครับผม ให้กับใครหลายคนนะครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ see you again.
誰もが目を奪われてく。君は完璧で究極のアイドル。